สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุผู้สุคน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นมื้อที่สองที่สามแล้ว ที่พ่อน้องหลีดมาขนเฟือง เพิ่นก็ยังบ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ย ว่าสิให้แล้ววานนี้ก็บ่แล้ว สองสามมื้อแล้วพี่น้อง เพิ่นก็มาขนเฟือง ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจพ่อน้องหลีดเนาะ ที่ฝากเงินมาให้เพิ่นใช้ ก็ขอบคุณสุผู้สุคนที่เบิ่งคลิปเขยหล่าพร้อมเด้อ ขอให้สุผู้สุคนอยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยเงินทอง สุขภาพแข็งแรง สมหวังทุกทุกอย่าง ปีใหม่ก็เดินทางปลอดภัยเนาะ กลับบ้านกลับช่องก็ให้ปลอดภัย ไปไสมาไสก็ปลอดภัยสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ย มันแน่นพี่น้อง มันหลาย มันก็แน่นแน่ เฟืองเฮาก็ได้ โอ้ย ชุกจนบ่อยากไปเนาะพ่อใหญ่เนาะ แน่นอีหลีแถวเทิงนี่เนาะ แน่นขนาดเลย ชุกจนบ่อยากไป โอ้ย อากาศก็ฮ้อนอีหลีมื้อนี้
ฮ้อน บ่มีลมเลยมื้อนี้
โดย โอ้ย ลมก็บ่มี ฮ้อนเป็นฮ้อน ฮ้อนอีหลีหลอพี่น้องมื้อนี้ ทั้งแดดทั้งแดดก็แดดคักแดดแน่ ฮ้อนก็ฮ้อนคักฮ้อนแน่ โอ้ย เฟืองก็แน่นคักแน่นแน่ ชุกจนบ่อยากลง โอ้ย ชุกบ่ติงเลยเพิ่นว่าพี่น้อง ขนาดอันนี้ชุกจนบ่ติง เฟืองก็ได้ แน่นโพด หม่องเอาเข้าก็สิเต็มหมดแล้วแหละพี่น้องพู้น แต่เฟืองก็ยังหลายเติบ เฟืองทางนอกยังหลาย แต่หม่องเอาไว้นี่สิเต็มแล้ว พ่อน้องหลีดก็บ่ยอมแพ้พี่น้อง ลุยเป็นลุย เพิ่นชุกมาไว้ก่อน แล้วเพิ่นก็ค่อยชุกไป สงสัยยาใส่แล้วบ่แยงหรือจั่งใด ถ้าเบิ่งก่อนพี่น้อง เพิ่นยังใส่แยงอยู่บ่ หรือเซาใส่แล้วเนาะ เก่งขนาดพี่น้อง โอ้ย คนผู้เดียวเลย ลุยผู้เดียวเลย แบบบ่ต้องสอกับไผเลย
แล้วอยู่บ่พ่อน้องหลีดมื้อนี้ นั่น
จังหวะอีกแล้วบ่
สบายดีพี่น้อง สู้ๆ
คันสิบ่แล้วก็นำแดดเนาะ แดดอะลีหลอ
เออพักผ่อนไปน้ำเดียว
อืม แดดแดดแดด อ่ะนั่งนั่ง มันแดดอะลีมื้อนี้ยอมรับว่าแดด ลมก็บ่ค่อยมี
อืมน้ำกินก็เบิดเลย
น้ำกินหมดมาข้อยสิไปเอาให้ ไปเอาน้ำกินก่อนพี่น้อง ขนาดน้องก็แปดโมงเลยพี่น้องนี่
เป็นโมงหมด
โดยน้องก็แปดโมง ปานเอาความร้อนเนาะ
โอ้ยหัวมันยัง
ส่ำส่ำเที่ยง ความร้อนส่ำเที่ยงพี่น้อง ร้อนอะลีอะลอพี่น้อง โอ้ย
มันไว้เพื่อมันหลังมันต่ำพดเนาะ
อิหยัง
มันไว้เพื่อมันหลังมันต่ำแล้วเอาเขาได้บ่ไร
โดย
มันยกหลังขึ้นสูงๆเลยหนุ่มปะ
อันนี้มันใช่หน่อยหนึ่งมันสิเต็มเลยเนาะ
อืม
หลังมันต่ำคอกเฟือง แต่กี้มันเป็นคอกหมูเด้พ่อใหญ่
โอ้ต่ำเนาะ
โดยคอกหมูลุงเพิ่นเลี้ยงหมู บัดนี้เซาเลี้ยง ว่าสิให้อันช่างเขาเจ้ามายกให้ผัดบ่มีไม้ ก็เลยเอาส่ำนี้ก่อน ปีหน้าจั่งสิเฮ็ดใหม่
นะ
คันเฮ็ดสูงๆมันเอาเข้าง่ายเนาะ
เออ
แล้วก็ได้หลายพร้อม
อะไร มีทำแม็กนาทีเนาะ
อัน โดยเออสักสามเมตรห้าสิบนี่คือ
พอดีมันบ่พาอะไร
แม่น
มันสูงไปก็จะพา
คันสูงหลายก็ฝนตกใส่ก็เปียกเนาะ ฝนผาก คันต่ำก็เออคือแหน่ คืนนี้ไปเยื้องเขียดนำพี่น้องนี่ ไปนอนอยู่แถวห้วยนะจนได้อุ้มมา โอ้ย <laughs> ดึกประมาณสี่ทุ่มจังได้มาโลด นอนหลับอยู่แถวห้วยนะ ไปฮอดห้วยจังได้เห็นว่าเพิ่นไปนำซั่นก็
หลายตัวบ่เขียน
ได้อยู่ได้พ่อใหญ่แต่ว่าเขียดน้อยหลายๆตามห้วยนะ คันแถวไร่นานี่เขียดโม่หลายอยู่
โง่ที่มีเนาะ
โดย
แล้วที่นั่นบ่อยากค่อยมีเขียนโง่
อืมบ่ค่อยมี แถวห้วยนะบ่ค่อยมีปานใด ส่วนหลายสิเขียดโม่หลาย มื้อนี้ก็บุญพี่น้องบุญบ้านหนองแต้มื้อนี้ บุญบ้านบ่าวดาวน้องเหนือ บ่เห็นเขาเจ้าเฮ็ดเฮิงเลยเนาะพ่อใหญ่เนาะ
อืม
แม่นสิบกว่าปีแล้วบ่จัก บุญบ้านหนองแต้นี่
เพิ่นว่าเขาก็เห็ดเห็ดบ่ใหญ่นะ
โดย
หน่อย
แต่ว่าพัดแต่มาอยู่พัดแต่เขยหล่ามาอยู่ห้าปีสี่ห้าปีนี่บ่ทันได้มีบุญบ้านหนองแต้จักเทื่อพี่น้อง ฮ้องก็มีเทื่อนี้แหละ หลายปีอีหลี เขาเจ้าจังเฮ็ดเทื่อหนึ่ง ประมาณสิบปลายปี ประมาณสิบเจ็ดสิบแปดปีพู้นแหละเบิ่งเลย บุญบ้านหนองแต้นี่ อันนี้ถือว่าเฮ็ดใหญ่แหน่รู้จักว่าเป็นบุญ
มันเขาเห็ดเป็นข้าวบุงทบ
อิหยังพ่อใหญ่
มันเห็ดแทนบุญบุงทบหัวแล้วเลยบุยัก
นั่นแล้วตั้งแต่
พวกเราได้หุ่นเลยมาเนาะ
เออสิบกว่าปีเนาะ
อืม
เออก็ยังว่าเฮิงอีหลีเด้ ประมาณสิบเจ็ดสิบแปดปีหรือว่ายี่สิบปีพู้นแหละ บุญบ้านหนองแต้เพิ่นจั่งได้มาเฮ็ดอีกนี่ ยอมรับว่าโอ้แต่เฮิงอีหลี สิบปลายปีเคยจำได้ตั้งแต่ตอนน่ะเขยหล่ายังบ่ทันได้ไปกรุงเทพคือว่า
อืม
มาเคยมาอยู่ เขยหล่าไปกรุงเทพก็สิบหกปี ไปกรุงเทพตั้งแต่อายุสิบหกปี
อืม สามทบ ไอ้ที่ตอนนั้นเนี่ยก็เลื่อน
อิหยังพ่อใหญ่
ว่าสามทบว่า ว่าปีนี้ทบอีกตายให้วัด
เอออันยาคูบ่
เออพอ
อืม
เราบุญทบ
ตั้งแต่ข้าวพุ่นเลยเนาะบุญน่ะเนาะ
ตอนนั้นเนี่ยเขาอืมยาให้เป็นบุญ
ว่าจัดใหญ่ วันนี้เขาเจ้าก็โอ้บ่ได้เฮ็ดเหิงเลย
เจ้าก็จะ
โดย บ้านเฮาก็กำลังสิเป็นบุญพี่น้อง
ที่ว่างนี่โอ้ยเป็นค่อยเข้ามาครับ
บ่ได้เข้ามาบ่พ่อใหญ่ นอนอยู่นาบ่อยู่ไสนาหม้องนอนน่ะ ผู้ใกล้กับไข่เข็มนี้
เออก็ลุ่มลงไปหน่อยก็เห็นแล้ว
เห็นอยู่นาแต่เที่ยงอยู่หม้องใดซะเที่ยง
เดี๋ยวลงไปเห็นดอกเทียงหลังตัวชุดงูเนี่ยตัวหลังที่สองบ่เห็น
อืมชุดหมู่บ่
เออเดี๋ยวลงไปทางหวย
อยู่ทางห้วยผู้บ่เที่ยงกะ
เออทางหวย
ติดห้วยเลยบ่
เดี๋ยว ไปนี่นะมันเลาะหวยไปนี่เลาะลงข้างใต้
เออ
เห็นดอกเดี๋ยวลงไปเห็น
เห็นแต่หน้าและตอนไปเกี่ยวข้าวไอ้เข็มนะ
ใกล้เรียนสองหอละ
อันเที่ยงนะบ่
เออ
เออนอนนะฮะ
นอนหันแหละ
เออกับลูกก็นอนนะฮะ
ลูกนอนอยู่หัน
เออลูกเคยด้วยซะ
เคยเขาบริยู
อืมเขาอยู่หาเงินเนาะ
เออหาเงิน
อืม อยู่หน้ามันก็ดีไปแนวนึงเนาะ
อืม
มันสะดวกสบายเวลาเราไปหาอยู่หากิน
ตั้งตัวน้ำมาแล้วมันไก่น้ำซื้อทำกินน้ำใส่
อ่ะ เออแม่นนั่นแหละ
ไปหาบน้ำเขาเราแหละ
อืมมันบ่เจาะบาดาลเลย
มันมีเงินมีคำนี่แหละ
อืม
จะได้อยู่นี่มีเงิน
คันแม่นมีเงินแล้วเจาะอัน
อืม
น้ำบาดาลเนาะ
โอ้
เฮาสูบเอาก็ยังไคเนาะ
ไม่ใช่เลย
อันนี้ไปหาโอ้
หาบเพื่อเมื่อเมื่อยก็ได้ไปหาบน้ำเลย
แม่นไกลเด้
ใส่
จากเทียงบ่าวดาวไปหาเทียงพ่อใหญ่อ้อยก็ไกลเติบเนาะ
ไปเจอแล้ว
แต่เฮาบ่เห็นเทียงเพิ่นแต่ว่าคันลงห้วยนะก็ถือว่าไกลเติบ มันอยู่ห้วยไปเทียงอันบ่าวดาวเพิ่นอยู่โน่นพี่ อยู่แคมป์บ้าน เทียงเพิ่นเพิ่นอยู่ห้วยพี่น้องเอ้ย ถือว่าไกลเติบ
กลัวเงื่อนไปสะบุ่มอีก
เออแต่นี่ไปนะบ่
ทำมาโรงเรียนเขาละ
แต่โรงเรียนมาพี่เนาะ
อืม
ความไกลกันพี่น้องวันนี้เพิ่นย่างหามน้ำ
หาบน้ำ
อืม
ไม่ใช่หาบ ลูกของเขา หัวหาบของยังนั่ง
บ่ว่าแล้วเขา มันสมัยเขานะมันสมัยหมด สมัยยาหามน้ำเลยเนาะ
โอ้เขาไปหาบน้ำเขาก็คิดว่าโลด
เออเจ็บบ้า มีแต่พ่อแล้วไปหาบ ลูกก็บ่หาบได้บ่แม่นว่าน้องลีดเด้พี่น้อง น้องลีดเพิ่นมีเอื้อยอยู่สองคน
ลูกลูกบ่ฮู้ความแน่ ใหญ่อยู่ใหญ่บ่ฮู้ความ
ฮู้คนละแบบบ่
อืม
น้องลีดมื้อนี้ก็ไปโรงเรียนแล้วเนาะ
เออ พวกหมู่เขาน่ะบ่ที่ว่าเขาน้องหลีไปดอก เขาน้องน้อยครับ
บ่เท่าน้องน้อยบ่
อืม พอมัน เชื่อพอหาเมื่อป้าไว้นี่ พอไปหันไปนี่กลับมาเขาอาบบ่ได้ได
น้ำนะ
เออ เอาผู้น้องเจ้าเรียนบาปบ่เอ้ย น้ำอีพ่อตักมาได้ว่าซั่นผู้น้องว่า เจ้าอาบ เจ้าเรียนบาปบ่หมอ ผู้น้องอ่ะโอ้ยเฮ้ยบ่ปาก อันยาก็บ่ยามื้อหน้ามาอาบแล้ว เก่าน่ะ เดี๋ยวยังบ่พอน้องผู้น้อยครับ
อาบคือเก่าบ่
อืม แม่เขาอยู่เขายังยังมีแม่เขาตักน้ำใส่
เพิ่นเสียแล้วบ่
เออเสียไป สามสี่ปีเลย
เออเพิ่นเสียนะ
อืม
อืม
กับลูกเธอแหละ ลูกมีแม่
โดย พอและสอนเอาเนาะ
อืม
สอนได้ก็ได้สอนบ่ได้ก็แล้วแต่เขาเขาใหญ่เลยเนาะ
อืมให้ไรไปยันที่บ้านเราเอ้าเห็นเงียบให้ลูกให้เต้าขอ
เออ
เป็นเรื่องอีก
บ่คือเลยเนาะ
อืม
แล้วแต่ลูกโลดนะ
น่าจะลูกด้วย
อ่าเขาจะเฮ็ดอะไรก็ได้ใหญ่แหละคือเพิ่นว่านั่นแหละเลี้ยงก็เลี้ยงได้แต่โต แต่ใจเขาก็ ความคิดของเขาเอง คันให้หลายพัดเนาะบ่เห็นแม่เพราะว่า
โอ้ย
ให้ลูกให้เต้าคือว่านั่นแหละ ความทุกข์เนาะโอ้ย
ลำบาก
บ่ว่าไผ ลำบากเนาะพ่อใหญ่เนาะ
อืม
คันบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินคันบ่หาก็บ่ได้ใช้
บ่ได้
ข้าวของก็แพงคุมื้อนี้ หมากพริกแป้งนัวแพงอีหลีหลอเนาะ
แพง
เพื่อจะมีเงินซื้อโอ้ย
หมู่มันยังบ่ไปหาเอาเมียใหม่ว่าไอ้เฮ็ดเต๊กก็เฮ็ดทุกข์ว่าบ่ได้เอาเมียอีกว่ะ
อืมพอแล้วเนาะพ่อใหญ่
โอ้ย พอแห้งเลยทำนี่
อืมบ่เอาอีกแล้วบ่พ่อใหญ่
บ่
บ่เอาเลยพี่น้องเอ้ยเมียนี่เพิ่นว่า
บ่คิดแล้ว
บ่คิดเลยเนาะอยู่กับลูกหากินไปเนาะ ลูกก็ใหญ่หมดเลยเนาะ
โอ้ย ว่าลูกมันสูถือกับลูกเฮาลูกเฮามันบ่คือหมู่
โดย
ว่าคิดเถียงกันพอดีเฮาสิตาย
อืม
ลำบากใจ
โดย
กลัว
จักหน่อยสมมุติว่าเอาเมียมาบัดย้านบ่ถือกับลูกเนาะ
อืม
พอดีลำบากใจ
ผู้น้องผู้เขาโอ้ยพอดีเลย
ลำจาก ลำบากใจพ่อเนาะผู้หนึ่งผัดลูกผู้หนึ่งผัดเมีย
เออ
คันอยู่ได้แล้วอยู่ผู้เดียวเนาะ
อยู่ผู้เดียว
อิสระเนาะซะว่าเนาะ
ละไป
มีแต่ลูกๆก็เขาก็ใหญ่หมดเลย ซะว่า
คิดคิดมามันจะเป็นบ้าพวกห้อยเมียตายไปได้ว่าไปเอาเมียใหม่มานี่วะ
เออ โด
มันจะคิดหน้าคิดหลังเลย
เออ
เราปีแล้วก็ลูกก็เต้าเนาะ
แม่นอยู่กับลูกกับเต้าไปลูกก็ เริ่มใหญ่หมดเลยเด้ยังเหลือแต่น้องหลีดนี่ไกลนะเอื้อยเขาก็ใหญ่หมดเลยเนาะ
อืม
สักหน่อยเขาก็ไปหาเงินกรุงเทพ เขาเมื่ออยู่บ้านแล้วก็ได้
เออ ไปละ
เออ เมื่ออยู่กรุงเทพแล้วก็ขึ้นมาบ้าน
ว่า
แม่น เรื่องความทุกข์พี่น้องเอ้ยบ่ว่าผู้ใดก็เจอมา ส่วนส่วนน้อยดอกเขาเจ้าผู้เกิดมารวยนะเนาะ
เออ
คันบ้านเฮานี่ทุกข์คู่คน ดิ้นรนคู่คนพี่น้องเอ้ย
เขาตามตามกรรมว่าเฮาบ่ไปลักเล่นไปแล้วพ่อแหละว่า
โดย
หาเจ้าลำบากกิน ทำสารของเฮานี่แหละ
หาไปตามเฮาหาได้เนาะ
อืม
เพิ่นเฮ็ดทุกอย่างเลยพี่น้องเอ้ยพ่อน้องหลีดนี่ ติดต่องานเพิ่นได้คันไผอยาก สนใจอยากติดต่องาน แถวบ้านใกล้เคียง
พวกเผาพวกฝานที่มันอยู่ที่บอนแขกเอาได้เบิด
โดยเพิ่นว่า กก จิกกกจานกกตาลกกพร้าวสูงๆคันไผสามารถตัดลงบ่ได้เพิ่นตัดลงให้ได้หมด
ตัดลงมาลงมาเลย
บ่ได้ยาก โดย เสาใกล้ชายไผ่ก็เอาลงได้เนาะ
มันแค่ ได้
ได้หมดพี่น้องเอ้ย
มันบ่ให้ตนาเงินนั่นจีแนนเด้
อืม
เงินเชียบัตร
เอาลงบ่ได้บ่
ลงมาเรียบร้อย
คันข้าวบ่พอกินก็หาเงินซื้อข้าวกินเนาะ
เออนี่ที่เขากินแล้วของมือ
แม่น
นี่เขา โบราณป้าเห็นน้องลิงครับยังไงกินแค่หัว
โดย
บ้าน
อืมแล้ว
ไม่หากิน
แล้วพ่อใหญ่น่ะหาซื้อข้าวกินบ่
อืมหาซื้อเขากินมือเลย
อืม
เดี๋ยวมันบ่ทันอย่างนี้เลยแต่เขาเอาเพิ่น
โดย
เขาเขาเอาแล้วให้สิบหาสิบหกศอก
อืมหม่องบ่าวดาวเฮ็ดนาเจ้านะ
เออ
โดย
เห็น
ปันกันกินเนาะ
อืม
คันแม่นเฮ็ดเต็มที่นี่สิได้เท่าใดนาเจ้า
ร้อยปลาย
เออมันก็หลายเติบเนาะ
อืม
ร้อยปลายศอกพี่น้อง ก็บ่เนาะ บัดยามอยากลงนาผัดลางเทื่อเราบ่มีเงินผัดบ่มีทุนซื้ออันน้ำมันซื้อปุ๋ยเนาะ
มัน เนี่ยมันปุ๋ยกับน้ำมัน
เออ น้ำมันก็แพง
ปุ๋ยกะ
ปุ๋ยก็แพง
ลูกเขาก็ไปเขาเขาแบบยำดำหน้าผัด
ลูกผัดเขาผัดบ่อยู่
เขาบอกอยู่
บัดแล้วข้าวผัดเขาผัดอยู่
แล้วเขาเขาไปมา
เออ
โฮมกันบัดแล้ว อันนี้จะตอนเขาชีเดียก
บัดยามอยากเฮ็ดไร่เฮ็ดนาผัดลูกก็ไปกรุงเทพกรุงไทยบ่
อืม
ต่างคนต่างไป
ต่างคนต่างไป
แล้วข้าวบ่พอเท่าใดผัดขึ้นมา
เพราะว่า
ขึ้นมาก็
มาบัดใกล้เชียงมาไปอีกได้ได้บัดนี้
เออบัดสิลงนานี่ก็ไปอีกบ่
อืมบ่อยู่อีก
อืม พ่อแม่ก็จักสิเว้าแนวใดเนาะ
<coughs> เออ
เว้าบ่ได้ตามใจโลด
ใจเลย
ตามใจเขาเลย ใหญ่เลยเด้
อืม บอกเลยบอกไรคือพวก คือว่าบ้านว่า บอกไร
แม่น ใหญ่แล้วเว้าก็เขาบ่ฟังเราแล้วแหละ
อืม
ของเขาเจ้าใหญ่หมดแล้ว
มันเบ็ดไม่แก่เนาะมันบ่ได้เด้
โดย
เบ็ดหลายคนหักใหม่
<laughs> ไม่แก่เนาะ
อืม
ว่าสิ ลูกสิบ่มาใกล้ซะ
โอ้ไปคือไง
อืมอย่าซะ แล้วแต่
มาปล่อยสู้มักให้ได้ไปเลยว่ะ
เออ <laughs> คันแล้วคันแล้วเอาตัวรอดเนาะ
แล้วแต่สู้มักสู้ อืม
เอาตัวรอดแหละพอ มักแบบใดเอาเลยลุยเลย
วันนี้พอยังพอสู้ได้อีดอกว่าตอนนี้
โดย
ความแห้งยังมีแรง
คือว่า พ่อก็เว้าแล้วก็ยังมีแรงอยู่เนาะ
อืม
ยังสู้ได้อยู่
ถ้าเรามีแห้งจักว่าลูกจะโมมาเบิ่งบ่ได้ว่า
อา
ตอนนี้เลือดจะชูโลดเลยอยากเบิ่งก็เบิ่งบ่อยากเบิ่งก็แล้วแต่
อา อา
ผมแห้งสูบไปนี่แหละ
โดย ไคอยู่ดอกน้องดีดรู้จักช่วยเวียกพ่อแม่
เออ
ช่วยเวียกเขาบ่าวดาวนั่นแหละเนาะ
ใครแล้วว่า อืม
เห็นเพิ่นอยู่ตลอด
ความคิดมันก็คือคือคือแม่หมอ
ความคิดคือผู้ใหญ่บ่
เออ
อืม เป็นตาเป็นตาพึ่งเป็นตาพอพึ่งได้เนาะ
เออ เออ เขาถามเนี่ยมึงรวยมามึงเฮ็ดหยัง เริ่มต้นเฮ็ดเงินให้พ่อ
เออ
ให้ให้พ่อแล้วให้เอาหยังกัน
เออเฮ็ดเรือนให้พ่อก่อนบ่
อือฮึ เฮ็ดให้เราอยู่
อืม
เฮ็ดให้พ่อลูก
ดีแล้วความคิดเป็นผู้ใหญ่
เป็นปีปลายปีก้อนเลย บอก มันเจ็บ มัน หลัง ที่มือคนกินเขากินน้ำมันบ่นอนมันเลย
ไผ
เรื่องนี้แหละ
เออเผาพ่อบ่
เขาคอมันน้ำตาไหล
อืม
นั่งบนคอ
เจ้าเป็นหยัง
หลังเจ็บหลัง
เออเจ็บไขหลัง
อืม
อืมข้าวน้ำก็กินบ่ได้
อืมโอ้คืออยากเลยนะ
อ๋อ
คือสุบรอดแล้วนั่นกินหวานเขาใช้แนวแบบ
เออคิดว่า บ่ได้อยู่แท้ๆบ่
อืม นี่ว่าคืออย่างนี้เลยนี่ก็ว่ามันไปไฟมาบอกแล้ว
สิ
ใช่ก็หายครับ
เออคันคนเฮาอั่น
อืม
ว่าง่ายซะคนเฮาอั่นมันเจ็บมันโชเลยหมู่มาเว้าในเรือนแซ่ๆเพิ่นก็เต็กมุนมัดเนาะ
อืม เราว่าชูลูกชูอยากให้กูเนี่ยนะ กูให้คนกูยังเป็นยังหันแห้งนี่กูกินได้เลย ไอ้นี่บ่ดีใจว่ะ มันยากกูกินบ่ได้เดี๋ยวให้เขาได้กินกูบ่จะอ่อนว่าเขานั่นว่ะ ด่าซับบ่มาให้กูทำนั่นน่ะนะบอกให้ลูกเท่านั้นแหละนี่
โดย แม่น
กูอยากลาย มันกินบ่ได้ดิเอาให้บ่ไหวว่ะเอาไว้ว่ะ
ของ ของกินบ่ได้เนาะ
อืม มาให้ตอนนั้นด่าทำได้ว่ะ ให้ให้ตอนนี้นะเออในนี่ก็เอาว่ะ
โดย
บอกคุณลูกให้ เบิ่งกันเพ่งกันก่อนเบิ่งตอนนี้แล้วเบิ่งตอนตายบ่ได้แล้วว่ะตายแล้วแล้วแล้ว ตอนนี้อยู่นี่ให้เบิ่งกันแท้ๆว่ะ
โดย ตื้นตันพี่น้องเอ้ยจักสิเว้าแนวใดออก อุก มันตำใจเนาะ
อืม
นี่แหละชีวิตคนเรา ไผบ่ทุกข์แล้วก็บ่รู้
แม่น
ไผผู้ทุกข์แล้วก็รู้ดีเนาะพ่อใหญ่
ลูก อืมคือเฮาตะกี้นะคือ
ไผเออคือเรานี่รู้ดี
เฮาคิดน้ำพอแม่ตะกี้
แม่น
เฮา เป็นธรรมดาบัดบ่เห็นเฉพาะแม่พูนบัดบ่เห็นอะไรพูนมันจัง
อืม
แห่มันต่ำแฮง
จำแบบว่าพ่อแม่บ่อยู่นำเราแล้วนะเนาะ
แม่ยังเด้ หาให้เด้ว่ะ
โดย
แม่ยัง
ลาเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเว้ามาแฮ่งกะจุก
อืม
เว้ามาเลย สิไห้ญ้อนเนาะพ่อใหญ่
โอ้ย ข้างร้านผมอีก
โดย สงสารเนาะ เว้าบ่ออกพี่น้องเอ้ย
ว่า ยังยังเป็นหลัก
พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สบายดี